ตอนนี้เป็นเวลา ห้าโมงสี่สิบ เกือบเกือบจะหกโมงแล้วนะครับ วันจันทร์ที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้ผมทำการหยุดชดเชยไว้ ตอนแรกว่าจะวิ่งเช้า ตื่นไม่ไหว วิ่งเย็นเหมือนเดิมแล้วกัน นี่นะครับ สภาพปากซอย เราจะวิ่งตรงไปจากซอย ตรงนี้ไปตรงนู้นเพื่อไปโผล่ช็อกโกแลตวิว นาฬิกาพร้อมแล้วนะครับ ไป Go ความเร็วนะตอนนี้นะครับ เฉลี่ย เพจเจ็ด เพจเจ็ดนะ ไม่ต้องตกใจนะครับ ถ้าได้ยินเสียงหอบดังมาก ซอยมันแคบครับ ต้องวิ่ง บนถนนแบบนี้เลย แล้วก็ใช้วิธีสวนเลนเอา ไป หนึ่งกิโลเมตรแรก ด้วยเวลา หกนาที สิบแปดวินาทีครับ เพจหกโดยเฉลี่ย ไป เริ่มเข้าสู่ กิโลเมตรที่สอง ไปครับ สองกิโลเมตรแล้วนะครับ กิโลเมตรที่สองใช้เวลาไป หกนาที สี่สิบแปดวินาที ช้าลงอย่างแน่นอนครับ สภาพร่างกายแบบนี้ ไปต่อครับ สาม กิโลแล้ว โดย กิโลเมตรที่สาม ทำเวลาไป เจ็ดนาทีครึ่ง เพจตกมาหนึ่งนาทีเลยนะครับ ตอนนี้เป็น ทางกลับรถเลย ยูเทิร์น เป็นครึ่งทางพอดีของเส้นทางวิ่งของผมนะครับแต่ วันนี้ ยังเคย ระยะทางหกกิโลเมตรวิ่งห้ากิโลเมตรและเดินกลับอีกหนึ่งกิโลเมตร เป็นการ คูลดาวไปในตัว แต่ตอนนี้ ดาวจะเป็นลม ไปดูทุ่งนาสวยๆ โอ้ ยากนะครับที่จะ หา เส้นทางการวิ่งที่มีทุ่งนา ในกรุงเทพบ้านเรา โอ้ บรรยากาศประมาณนี้ มีคนมานั่ง ชิลเอา บนฟุตบาท เป็นประจำ สามกิโลครึ่งแล้ว ไม่ไหว ต้อง ขอเดิน ลดความเหนื่อย และอัตราการเต้นหัวใจที่ รุนแรงเหลือเกิน ตุบตับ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  เฮ้ย เดี๋ยวเราจะ เดินผ่านร้าน หมอกคาเฟ่นะครับ เป็นสถานที่ hang out แห่งใหม่ ของเส้นเกษตรนวมินทร์ ใกล้บ้านผมมาก บรรยากาศดี อาหารโดยรวมก็ปกติ เพราะว่า ไม่รู้อะไรคือ signature เครื่องดื่มก็ปกติมาก แต่บรรยากาศก็ถือว่าโอเคต้นไม้สวย สถานที่จัด ได้ มีระเบียบแล้วก็สวยงามดี เมื่อวานก็ เพิ่งจะพา ภรรยา ลูกชายแล้วก็คุณยายมา ดินเนอร์ที่ร้านนี้กัน โดยรวมโอเคครับแต่วันนี้เป็นวันหยุดเขา ก็เข้าใจได้ เสาร์อาทิตย์เปิดวันจันทร์ก็หยุด เหมือนคาเฟ่ทั่วๆไปที่กำลังได้รับความนิยม นี่ครับ ข้างหน้า ดำๆก้อนนั้น บ่อน้ำขนาดใหญ่บ่อเก็บน้ำขยะแกะมอคาเฟ่นี่นะครับ วันนี้ปิดทำการ อันนี้ ต้นหลิวที่ ภรรยาเห็นทุกครั้งก็จะบ่นว่าอยากได้ไว้ที่บ้าน นี่ครับ บรรยากาศ โคตรชิลอ่ะ ชิลมาก เห็นไหมครับ วิ่งต่อ สี่กิโลเมตรด้วยเวลา แปดนาทีสิบหกวินาที ไป โลสุดท้ายแล้ว สี่ กิโลเมตรครึ่ง ที่ ช็อกโกแลตวิว นี่ครับ ตอนนี้ ก็ไม่แน่ใจว่า กำลัง ปรับปรุง เพื่อกลับมาเปิดใหม่ หรือจะทำเป็นอะไรกันแน่ แต่เริ่มมีการก่อสร้างรื้อถอนกันแล้วครับ อะไร อีกห้าร้อยเมตรไป ต้องเดินครับ เพราะเรากำลัง จะทำการขึ้นสะพานลอย นี่ โอ้ย ซึ่ง ปกติแล้วจะข้ามถนนเอา แต่วันนี้ รถเยอะ กลัว ใช้วิธี ทรมานแต่ปลอดภัยดีกว่า ไป ขึ้นสะพานลอยกันครับ ที่หน้าปากซอยประเสริฐมนูกิจสี่สิบห้า ไป เฮ้ย เฮ้ย นี่นะครับ เรา ขึ้นสะพานลอยมา เพื่อจะได้ เห็นวิว แบบนี้ เผื่อจะหายเหนื่อยขึ้นมาหน่อยนึง อันนี้ฝั่งตะวันออกนะครับ อันนี้ฝั่งตะวันตก พระอาทิตย์กำลังตกแล้ว อากาศดีมาก เหมาะกับการ สูดลมหายใจลึกๆ กำลังจะครบห้าโลเหลืออีกสองร้อยเมตรไป เดิน ครบระยะทาง ห้ากิโลเมตรแล้ว ขอกดขอ ขอกดหยุดเวลาก่อนนะ ห้ากิโลเมตรใช้เวลาไปทั้งหมด สามสิบเจ็ดนาที ห้าสิบวินาที เฉลี่ยเพจเจ็ดครึ่ง ถือว่าโอเค จากตรงนี้ ก็ เดินกลับบ้านด้วยระยะทางหนึ่งกิโลเมตร ถือว่าเป็นการ คูลดาวน์ไปในตัวครับ เดินท้อน่อง หนึ่งกิโลเมตรสบายๆสักสิบนาที หนึ่งกิโลเมตรสิบนาทีก็เพจสิบประมาณนี้ วันนี้ก็ เป็น อีกวันที่ กลับมาวิ่ง ระยะทางเดิมๆห้ากิโลเมตร กับ รองเท้า Hoka oneone Carbon Special X นะครับผมคู่นี้นี่ ก็ โดยเทคนิคเราไม่รู้นะครับว่ารองเท้าเนี่ยมัน มันจะต้อง run-in ที่ระยะทางกี่กิโลเมตร เพราะว่า สำหรับตัวผมแล้วผมว่า มันขึ้นอยู่กับปัจจัยเยอะทั้งผู้สวมใส่เองว่าจะมีส่วนสูงน้ำหนัก ใส่รองเท้าเผื่อหรือใส่รองเท้าพอดี เวลาลงเท้าเอาเท้าลงแบบไหน เรื่องนี้มันเป็นอะไรที่แบบนานาจิตตังมาก แต่ณตอนนี้ กับระยะทางรวมๆประมาณสัก ห้าสิบกว่าโล หกสิบกว่าโลที่ใส่รองเท้า Hoka One One อ่า Special X Carbon นี้ไปนะครับ ก็ วันนี้ หลังจากไม่ได้ใส่มาสักพักใหญ่ๆเลยเป็นเดือนเลยพอกลับมาใส่อีกที สิ่งแรกที่รู้สึกได้คือ มันแน่น ไม่ใช่รองเท้าคับนะครับหมายความว่า มันกระชับ พื้นมันรู้สึกว่าเวลาเราลงเท้าไปเนี่ยมันแน่นขึ้น มัน มันไม่รู้สึกเหมือนตอนนั้นอะที่มันแบบจะนิ่มๆแต่วันเนี้ย มันแน่น อาจจะเป็นเพราะว่า โฟมอยู่ตัวหรือเปล่า หรือการเก็บรักษาที่ไม่ดี อะไรก็แล้วแต่ไม่รู้เพียงแต่รู้สึกว่าแบบ พอมันแน่นพอมัน firm พื้นมันแน่นพื้นมัน firm มันรู้สึกดี ด้วยความที่ น้ำหนักตัว ที่เพิ่มขึ้นฉุขึ้น แรงกระเพื่อมของไขมันในร่างกายที่มันเด้งไปเด้งมาเด้งไปเด้งมาเนี่ยแต่ รองเท้า Hoka คู่นี้ มันเอาอยู่ เอาอยู่ในที่นี้หมายความว่า ผม ผมไม่รู้สึก ว่า รองเท้าจะเป็นอุปสรรค แต่ คือเราตอนที่เราวิ่งเราไม่ได้คิดถึงรองเท้าเลยอ่ะ มันทำให้รู้สึกว่าแบบเออเราไม่ต้องสนใจสิ่งนี้อ่ะ เราไปสนใจสิ่งอื่นเพราะว่าวันนี้ เรื่องที่ผมโฟกัสน่าจะเป็นเรื่องกล้องมากกว่า กดถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้างระยะวิวแบบนี้ จะพูดอะไรจะพูดเกี่ยวกับอะไรอะไรอย่างเงี้ย น่าจะเป็นเรื่องนี้ที่ดึงความสนใจจากเท้าผมไป แต่ก็ อย่างที่บอกว่าพอเราไม่สนใจมัน ก็ไม่ได้หมายความว่า เราจะไม่รู้สึกถึงมัน เรารู้สึกครับเรารู้สึกว่าเอออย่างที่บอกว่ามันแน่นขึ้นจริงๆแล้วเราก็ โอเคกับการ ขึ้นฟุตบาทลงฟุตบาท ก้าวเท้ายาวๆก้าวเท้าสั้นๆมัน มันโอเค ส่วนเรื่อง เด้งไหม ดีดมากแค่ไหน ไม่รู้สึกวันนี้วันนี้วันนี้ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้รู้สึกถึงถึงสิ่งพวกนั้นเลย กับการว่า กับชอบความรู้สึกแบบนี้มากกว่าที่ เฮ้ยมันโอเค ระยะเพสมันได้ คนตัวใหญ่ๆ หนึ่งร้อยแปดสิบตอนนี้น้ำหนักผมเก้าสิบสองแล้ว วิ่งเพสเจ็ดเพสแปด กับ แรงกระเพื่อมของไขมัน ทั้งหน้าอกทั้งพุงทั้งน่องทั้งต้นแขนโอ้โห มัน มันน่ารำคาญไอ้พวกแรงกระเพื่อมพวกนี้มันน่ารำคาญมันทำให้เวลาเราวิ่งเรารู้สึกว่าแบบ เราไม่โฟลว์อ่ะเราไม่สบายอ่ะ ก็ ก็เข้าใจได้ โดยรวมก็ <coughs> Hoka One One Carbon Special X ยังเป็นรองเท้าที่ สมเหตุสมผล ด้วย ราคา ด้วย ประสิทธิภาพ ด้วยคุณภาพ ถือว่า ยังเป็นอีก ตัวเลือกที่ดี สำหรับการเลือกมาเป็นรองเท้าใส่วิ่งประจำ ส่วนใส่วิ่งแข่งหรือจะใส่วิ่งซ้อมอะไรไง คุณไปตัดสินเองครับ ขออนุญาตไม่ไม่ออกความเห็นเรื่องที่เป็นส่วนตัวมากๆเพราะว่าผมไม่เข้าใจหรอกว่าคุณวิ่งเร็วแค่ไหนก้าวเท้าอย่างไรลงเท้าอย่างไร แต่ก็ถือว่า คุ้ม ถ้ายังมีขายอยู่ก็สนใจอยู่ไปหาดู ใส่ ถ้าเป็นไม่ได้ก็ใส่เผื่อสักนิดนึงนะครับเพราะด้วยความที่ ตัว ตัวผ้านะฮะมันมันบางมากทำให้เวลาเราวิ่งเนี่ยอาจจะแบบถ้า ถ้าใส่พอดีไปเนี่ยปลายเท้า อาจจะชนได้ เพราะหน้าผ้ามันไม่ได้บังคับให้เท้าเราอยู่กับที่มากเท่าไหร่ อะไรก็โอเคครับมืดและรีบเดินฝนน่าจะใกล้ใกล้ตกแล้ว ประมาณนี้ไว้พบกันอีกถ้ามีโอกาสจะพาวิ่งสิบโลจากบ้าน ดูว่ารอบสิบโลของผมเป็นยังไงวันนี้เป็นรอบหกกิโลเมตร วิ่งจริงห้าเดินแค่หนึ่ง กับ รองเท้า Hoka Hoka เฮ้ย กับรองเท้า Hoka One One Carbon เอ็กซ์ พี อี ไป ไปแล้วครับหวัดดี